หนึ่ง โอ้ยเซ็ง
เอาเอาเอา เอา
เบียร์กี่ที
เอาเป็นอะไรมาอีกเนี่ย
ขอเงินดำเศร้านี่ก็บ่ได้มื้อวานก็บ่ให้มื้อก่อนก็บ่ให้
ผู้ใด
มื้อนี้กูเฮ็ดเวียกมาแม่ๆก็บ่ให้กูขอยี่สิบบาทก็มีผู้เดียวเท่านั้นละ เมียกูนี่ละ
แม่
เออ
ปวดขอคือได้อยู่หั่นไอ้แต่ครีมมันหนึ่งกาแฟแก้วหนึ่ง ยังได้เยอะเด้
อื้อสร้างก็มึงเงิดดอกกูขอบ่เคยได้มื้อใดกูสิอดบ่ได้กูใจร้ายมื้อกูอดบ่ได้กู ระวังโลด กูเดือดร้อนเด้อ
โอ้ย ว้า แล้วมาว่าให้แม่บ่เด้อ อยากแทนเราเป็นเนื้อเน้อเนี่ยเราบ่ได้กี่ทีเด้อ
แม่มึงบ่ขี้ถี่แล้ว แต่เมียกูน่ะมันขี้ถี่
เออ เอา เมียพอกี่ที
เออแม่มึงนั่นสปอร์ต
เอา
Why?